หนีหนีหนีบโบสูบสู บอสู raptor เอ้ยมึงจะตายนะเว้ยเฮ้ย passive ก่อนเลย passive เรารีบตามมา กูไม่หันกลับไปดูด้วย เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับผมใน Ark Ultimate Edition ใน part ที่ สี่ กันแล้วนะซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ไปจับสามสหาย raptor มานะครับผมซึ่งก็เป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวมากที่สำคัญนะครับผมนะตอนนี้เนี่ยผมบอกไปเนาะว่า part ที่แล้วเนี่ยผมจะสร้างบ้านไว้ที่กลางน้ำแล้วเอาตรงนั้นเนี่ยเป็นบริเวณของการทำสิ่งก่อสร้างนั่นเองอ่าซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาสร้างต่ออีกทีแต่ภาคเนี้ยผมต้องขอชื่นชมเลยนะเพราะว่า แค่สร้างแพลตฟอร์มเฉยๆอะ level up มาถึงสี่สิบเจ็ดเลยเว้ยคือมันขึ้นเยอะมากอะไม่รู้ว่าจากเวลเท่าไหร่นะใน part ที่แล้วแต่รู้ว่าตอนเนี้ยเราสามารถที่จะจับ pteranodon ได้แล้วครับอ่า พร้อมที่จะโบยบินเร็วรุดดุดปักษาแล้วดีๆแล้วที่สำคัญตัวที่ผมสนใจที่อยากจะจับใน part นี้นะครับผมก็คือเจ้า พี่หมีของเรานั่นเองเอาชิบหายแล้วมันใช้ซีเมนต์ด้วยเหรอวะร้อยหนึ่ง ถ้ามันมีมอนเหมือนภาคที่แล้วไหมแต่ว่ามันไม่มี artifact นะครับผมมีน้องบอกว่าเราจะได้ของพวก โหดๆอะที่ไม่ใช่พวกไอ มันจะเป็น ผมจะเรียกว่าไงดีวะมันจะต้องหาใน airdrop นั่นเองนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเราได้สัตว์บินเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยหาของใน map อะไรพวกนี้ได้ง่ายขึ้นด้วยผมเลยมองว่ามันค่อนข้างสำคัญนะเดี๋ยวใน part นี้ผมจะไปจับ pteranodon ส่วน status ตอนนี้คร่าวๆนะที่ผมอัพเนี่ยตัวละครเราเนี่ยค่าน้ำหนักสองร้อยห้าสิบเลยนะทุกคนแล้วก็เน้นไปทางเลือด stamina นะเดี๋ยวผมเนี่ยจะเริ่มไปทาง speed และ damage เนี่ยผมอาจจะมีแซมๆไปบ้างแต่ว่าจะสองอันนี้แล้วก็ stamina เนี่ยน่าสนใจ speed stamina แล้วก็ damage บ้างครับผมโอเคเนาะ หาเบอร์รี่กันหน่อยเว้ยทาร่าเอ้ยต่อเนื่องฟาร์มต่อเนื่องโอ้โหดูขวิดทีหนึ่งได้มาตั้งห้าสิบเบอร์รี่ดำเย็ดเคไม่ต้องปลูกกันแล้วเบอร์รี่เนี่ย อืมอืม อืม <laughs> แล้วพุ่มแล้วพุ่มเยอะๆอยู่ด้วยกันเยอะๆนี่โอ้โหของเต็มเลยชิบหาย วิธีของเต็มนะครับเราก็เลือกเอาเป็นเบอร์รี่ดำออกมาเนาะอย่างนี้แล้วก็เบอร์รี่สักกองหนึ่งแล้วก็กด drop all ไปครับนะเป็นไงสอนแม้กระทั่งการ เคลียร์ของ <laughs> รู้แล้วพี่ของแค่นี้มันต้องบอกกันด้วยได้ยังไงวะเดี๋ยวทำยาสลบไว้แล้วกัน ตอนนี้อยากทำกล้องส่องทางไกลด้วยเดี๋ยวลองไปสำรวจถ้ำสักหน่อยแล้วกันตั้งแต่เล่นมานี่ตั้งแต่เล่นมาในภาคนี้ยังไม่เคยลงถ้ำเลยนะเออจะว่าอย่างนั้นก็ได้ ลูกธนูเราตอนนี้เป็นไง อ่ะครับมาเลยแล้วกันสำหรับวิธีการถ้าเกิดว่าใครอยากจะอัพเวลอ่ะจริงๆมันก็มีสูตรเคยบอกแล้วนะในคลิปช่วงแรกๆที่ผมทำ Ark Ultimate ใน iPad อะแต่ว่านี่คือมาทำใหม่ผมก็พยายามเล่นแบบ ไม่ไม่ได้ฟาร์มแบบเวอร์แบบนั้นไงถ้าฟาร์มเวอร์แบบนั้นแค่เราปรับ damage ให้มันสูงสูงเลยปรับให้ไดโนเสาร์ตีไม่เข้าแล้วก็ไปตีสัตว์ใน map พวกเวลเยอะไอเกาะคาโน่พวกเนี้ยแป๊บเดียวก็เวล up นะฮะ เฮ้ย raptor ขอเนื้อหน่อยดิเออกินคนเดียวเลยหรือไงเนี่ย เอามาไอ้นี่ก็อุ้ยไอ้ตัวนี้ lazy เหรอ lazy ที่มันแบกของได้หนักๆโอเคถ้างั้นเลือดไป เลือดไปเดี๋ยวเน้นเลือดเลยทีนี้อ๋ออันนี้อะไรเอ่ย Daily Reward ขอบคุณที่คุณ login เข้ามานะซึ่งนี่เป็นกุญแจฟรีสามารถเอาไปทำอะไรก็ได้เหรอ กินได้ไหมอ่ะ ก่อนไปลงถ้ำผมไปขุดเหล็กอีกสักหน่อยดีกว่าวะ ไปเจ๊จอยหน้าที่นี้ยังต้องเป็นของเธออยู่ ไปขุดเหล็กกันข้างบนเอามาไว้ก่อนครับผม นี่เกม Survivor ผมเป็นเกมเป็นเฮ้ยไอ้นกขี้ขโมยหรือเปล่าเนี่ยมีน้องบอกว่าถ้าเกิดว่าโดนมันขโมยเนี่ยของเราไม่ได้คืนเลยนะ มีอย่างเดียวคือต้องทำใจ ทำได้อย่างเดียว <laughs> ทำใจอะ ทำใจนี่เป็นเรื่องที่พูดง่ายงั้นเหรอไม่ใช่ยาทันใจนะเว้ยเฮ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 ้ยกูเจอแล้วแมลงจัดการมันพาราซอย ฆ่ามัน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 เออเออเฮ้ยมึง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 ทำซะเหมือนมึงไม่ใช่สัตว์กินพืชเลยวะเฮ้ยมึงโหดจังอะ ชิบหายเอ้ยมึงมาดิแมลง เฮ้ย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  มันตีโดนสัตว์ตัวเองเนี่ย เออ เออเอามันพาราซอถ้ามึงตีไม่แรงมึงก็หลีกได้ปะไอชิบหาย damage พ่อกำกานี่ อืมเปลือกแมลงห้าสิบเอ็ดละ แล้วก็เคี่ยวอีกเอ้ยไม่ใช่ถึงแล้วเหรอวะเอออีกแค่หกอันโผล่มาอีกสัก ตัวหนึ่งได้ปะ เฮ้ยเหมือนเห็นศพโอเคมีศพอยู่น่าจะได้ละ สวยงามอยู่เฉยๆ part นี้ได้เปลือกแมลงแบบ easy ทีแรกยังคิดว่าจะลงถ้ำอยู่เลยแต่ยังไงเราก็ลงเพื่อไปเอาคริสตัลนะฮะ อืม โอเคถึงแล้วแหละมั้ง น่าจะถึงแล้วแหละโอเคมันใช้เคี้ยวด้วยได้เป็นเปลือกแมลงแล้วก็เคี้ยวนะ สวยงามฮะทุกคน ไปลืมไปแล้วเนี่ยว่าต้องมาทำอะไรเนี่ยขุดเหล็กได้ไหม เหมือนน้องในช่องนะครับจะบอกว่านอกจากพาราซอเนี่ยมันจะ อ่าเซ็นเซอร์หาสิ่งอันตรายได้แล้วเนี่ยเหมือนว่าน้อนเนี่ยจะสามารถใช้ skill นี้เพื่อไม่ให้ศัตรูตัวอะไรเนี่ยแหละตีเราได้ด้วยนะเออพอฟังแล้วแม่งก็เป็นอะไรที่สุดยอดเหมือนกันว่ะเทียบกับภาคเก่านี่คือมึงดองแดงมาก โอ้โห ก้อนหนึ่งได้เหล็กเยอะจังเลยวะเนี่ย ขุดเนี่ยเท่ากับว่าใช้ไอแองกิโลภาคก่อนเนี่ยไล่ทุบประมาณสองก้อนเลยนะกว่าจะได้เหล็กขนาดนี้ แม่เจ้า โอ้ภาคนี้ฟาร์มดีวะฟาร์มมันดีวะเพลิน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 เสินนายเวนอูเล่นเย้าเจชื่อพันชื่อชื่อเมนนาชื่อชื่อ跟เจมี少数很เจบเวนเทยาเยปูเวนเปยซี ช่วงนี้ผมกำลังเบียวเพลงจีนอยู่เว้ยต้องขอไปทุกคนนะครับผมถ้าเกิดว่าผมร้องอะไรนี่มันเพราะเพลินหูเกินไปจนทำให้คุณผู้ชมเนี่ยต้องหยุดดูคลิปแล้วมาตั้งใจฟังผมร้องเพลง <laughs> น่าจะบ้าละไปครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาดูพวกเทอราโนดอนดีกว่า ดูซิว่าแถวนี้จะมีไหม ก่อนหน้านี้ที่ผมพยายามจะจับพาราซอหรือตัวอะไรพวกนี้เห็นเยอะมากเลยนะที่มันบินอยู่แถวนี้เกลื่อนกลาดอะเรียกได้ว่า ไอ้นี่ raptor มันจมน้ำนะครับให้เรากดปุ่มกระโดดค้างไว้อย่างนี้นะมันก็จะไม่จมแล้วเย่เป็นไงล่ะ <laughs> น้องบอกอันนี้ผมก็รู้แล้วพี่เพิ่งรู้จริงๆเหรอวะ โซนนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยเจอสัตว์ที่ต้องการเท่าไหร่ดูพาราซอเกิดเต็มเลย ตอนที่เราต้องการอะไรนี่มันไม่เกิดหรอกแต่พอตัวที่เราแบบ ไม่ค่อยสนใจนี่มันเกิดลืมเลยนะ โย่อย่ามาทำฉัน เป็นไงล่ะแกวิ่งไม่ทันข้าเราหลังจากนั้นก็เราก็ล่อให้ไปตีสัตว์ตัวอื่นนะครับสัตว์ตัวอื่นก็จะได้บอกทำเพื่ออะไรวะโอ้โหพาราซอเกลื่อนเลยนะพวก แม่ก่อนหน้านี้พี่มาจับแล้วไม่เกิดเลย ฆ่าทิ้งให้หมดเลยดีไหมเนี่ยอือแล้วดูพอเราจะจับเทอราโนดอนฮะ วิ่งมายังไม่เจอเลยสักตัว มา เอ้ยเอ้ยเอ้ยขาโน่แล้วยังไงวะเฮ้ยมึงดูด้วยว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยเอ้ยสู้เขาอย่าได้หวานแม่วันมามากเอ้ย สวยงามทำดีมากเจ้า raptor เฮ้ยโอ้เนื้อน่องใหญ่เต็มเลยวะโอ้โหภาคนี้คาโดธรรมดาเฉยมึงได้เนื้อน่องใหญ่เยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ มาเจอแล้วเราก็กด save ซะเลย save ซะเออ มึงไปไหนโอ้โหวิ่งตามหาตั้งไกลตั้งนาน โอ้ยกูจอว่ะ เฮ้ย แม่งเอ้ย แล้วพาราซอมันเยอะจังเลยวะเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ดิปโลโดคัสมึงมานี่ดิมึงมานี่ดิมึงหลายรอบแล้วมึงอะไรเนี่ยมึงเกิดอยู่ทุกที่เลย มาดิมาดิมาดิอืมอืมดูของด้วยดูของด้วยกูชาวสปาร์ต้าเก่านะเว้ยเฮ้ยชาวสปาร์ต้า raptor กูจะตายแล้วไม่ มึงทำเลซี่กูมึงต้องชดใช้ไอ้คาโนนาตานาเกลียดเฮ้ยเฮ้ย ทำไดโนเสาร์กูทำไมเฮ้ยเฮ้ยอย่าว่าแต่ไดโนเสาร์เลยกูก็จะตายแล้วเอ้ยอ้าวอ้าวอย่าไม่หนีลงน้ำครับผมเรามันสิทธิ์อควาแมน เราเรามันสิทธิ์ลูกทะเลอยู่แล้ว มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน ชิบหายเอ้ย โอ้ ทุกอย่างเป็นเพราะคราโน ไม่ ตรงนี้ โอ้โหเก็บของได้ร้อยยี่สิบชิบหาย แม่เจ้าเฮ้ยดีนะผมยังไม่เอายาสลบมาทำให้มันหมดอะ เพราะว่าจะได้แบ่งให้มันกินด้วยอะไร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 ล่ะ หืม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 อืม อะไรจะมาอืมอุ้ยโดดหลบไม่ได้อืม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  ดูให้รอบครับกฎของการสู้ดิโลเราอย่าประมาท นี่รู้สึกว่าแค่ชุดเกราะหนังเฉยๆเนี่ยก็อึดอึดอยู่นะ <laughs> สำหรับน้องตัวนี้แน่นอนว่าเป็นตัวผู้หญิงแล้วผมจะตั้งให้มันว่าจิตริดแล้วกันเนื่องจากว่ามันเนี่ยค่อนข้างที่จะเลเวลน้อยนะครับผม จิตริดนะเลเวลสามสิบห้า ซึ่งที่น่าห่วงคือค่าเก็บของของน้องเนี่ยคือ น้อยมากๆเลยนะเอาจริงๆเดี๋ยวผมต้อง ต้องพามันฟาร์มสักหน่อยว่ะแล้วเน้นอัพที่เก็บของไม่งั้นคือเล่นไม่ได้แน่เลยตัวนี้ ไฟเบอร์หนังสัตว์ หนังสัตว์ก็อยู่ใน อยู่ในไอ้นั่นอะอยู่ในตัว raptor ผมน่าจะเอาออกมาก่อนว่ะ ของนี่เดี๋ยวทิ้งเลย เพราะว่าดูทรงแล้วมันน่าจะแบกไม่ไหวว่ะ หลายอย่างเลยอะ น้ำหนักตัวเราตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด เออได้อยู่หรอก แซมแซม damage ด้วยหน่อยนึง โอเคเฮ้ยมันตีอะไรมาของมันวะน่ะ โอเคโอ้โหพอแบกไหวอยู่ครับทุกคนครับ เดี๋ยวมันหาเลเวลกัน เฮ้ยได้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 เออแค่นี้ก็ได้ละนี่อันนี้คีบใช่ปะ แล้วก็ ควงสว่านโอ้โหควงที stamina หมดเลยแม่เจ้า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว raptor เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชิบหายเอารีบชาร์จพลังดิ รีบฟื้น stamina ดิตายเลยเว้ยเฮ้ย โอเค ผมกำลังคิดอยู่เมื่อกี้บินมันกดอะไรวะ <laughs> ดีไม่ตายชิบหาย วิธีการที่เราจะบินก็แค่กดอันนี้ใช่ไหมเออกดกระโดด แต่ไม่อยากมันควงสวัสดเลยอะเกาะเหล็กอีกประมาณสองเลเวลก็สามารถ craft ได้สามสิตอนนี้เลเวลห้าสิบสามเลยฮะ ซึ่งสิ่งที่ผมสนใจมากก็จะเป็น เอ้ย ทาริโค ไอ ไอเสือปีนก็จับได้แล้วนี่ว่าเอ้ยเฟี้ยวฟ้าว เอาละมึง ต้องจับแล้วต้องจับแล้วมันเป็นสัตว์ใหม่นะครับ ARK ภาคเก่าไม่ค่อยได้เล่นด้วย ใช้เหล็ก โอเคเหล็กผมเผาไว้ก่อนหน้านี้ละ raptor เนี่ยมันมี aura buff ด้วยนะทุกคน นี่ไงนี่ไง เออว่ะแม่งดีจัดเลยว่ะภาคเนี้ย raptor มันมี aura buff เหมือน pack leader นะครับผม เฮ้ยแจ๋วว่ะโคตรเท่อะ ไอ้เชี่ย ชอบว่ะ ตามมา อีหลาเอ๋ย อีหลานี่ก็ตามอ้ายแบบเอ้ยไปเขาสิไปหาหนังกันน้ำมาน้ำมา 神奈เอ็นอูเลนเยาเจชิมพัน只是年那只是谢谢米少数千里莫问天涯เย่เลเวลสี่ตายเลยมึงอะ คำรามสักได้เอ็ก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 นี่เป็นไงล่ะแล้วก็ ตะครุบได้ไหมวะ มันตะครุบไม่ได้หรอกเนาะไอ้นกตัวเนี้ยตะครุบไม่ได้ก็กินกินกินโอ้โห damage เพิ่มขึ้นแบบเพิ่มขึ้นแบบมาก มากมหาศาลมากมหาศาล damage มันแรงจังวะเฮ้ย มึงใช่ปะเนี่ย ชอบอ่ะ damage ไปอีกไปเฮ้ยเดี๋ยวดันเลือดให้มันถึงหนึ่งพันอีกด้วยแล้วกัน ไอ้เฮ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 ้ ตื้อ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 พาราซอเทค กัดมัน อย่าให้มันรอดไปได้พดุงความยุติธรรมของป่านี้ไว้พดุงความยุติธรรมบ้าอะไรวะไล่แดกสัตว์ในแบบ เฮ้ยมีอะไรฟ้าๆด้วยมีนี่ด้วยมีจะจะปัดตัด ช้าโกน รู้สึกว่ามันจะกระดูกคนละเบอร์ไปหน่อยนะถ้าเกิดว่าเราจะตีแบบ เล็บยาวหนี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 โบโบสูโบสู บอสู raptor ไอ้มึงจะตายนะเว้ยเฮ้ย passive ก่อนเลย passive เรารีบตามมา กูไม่หันกลับไปดูด้วย รีบตามมาพวก ไอ้เชี่ย raptor กูน่าจะเหลือแค่ตัวเดียวแล้วในเผาอูของหนักอีกแม่เจ้าเอ้ย หมายเข้าป่าครับต้องยึกยักต้องยึกยัก ตอนนี้ลุ้นให้ตัวหนังสือว่า raptor ในเผ่าเราไม่ตายก็พอแล้ว สวยลูกฮันนี่ตามมาให้ติดติดเอ้ยไม่รู้ว่าฮอนนี่หรือกรีเนอร์มึงกรีเนอร์ดีกว่าส่วนไอ้นี่ฮอนนี่ ตามมาเปล่า อุ้ยพลังงานหมดแล้วโอ้โหชิบหายแล้ว ต้องตีมันแล้วแหละต้องตีมันแล้ว มาต้องสู้มันแล้วอะ ตาย มึงหลายรอบแล้วด้วยมึงหลายรอบแล้ว อย่าอย่าทำกู ไอ้เล็บยาวหน้าตาน่าเกลียดอ่า raptor ได้เผากูตายหาจะหมดแล้วเนี่ย โอ้โหแล้วไดโนเสาร์ผมบอกเลยว่าภาคใหม่แม่งวิ่งฉลาดมากเลยนะเว้ย แล้วแม่งตามแบบ ตามเชี่ย โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวนะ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  โอเค อุ้ย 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 ดุจังอะ โอ้ บ้าเอ้ย มึงไม่ตะคุบวะเฮ้ยถ้าเกิดแบบเนี้ยเออ เฮ้ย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  แม่มึงมึงแค้นอะไรกูวะไอ้เล็บยาวโอ้โหมึงสมแล้วที่เป็น tier list rank S ที่ตัวน่ารำคาญไอ้เช็ดแม่มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าทำกูไอ้ชิบหายแล้วพลังงานมึงเป็นเหี้ยอะไรเมื่อไหร่มึงจะรีบอัพรีบเต็มวะเนี่ยฮะ ตายเฮ้ยเฮ้ยโอ้ my god กูกูไปแล้วจ้าช่างแม่งละเฮ้ย โอ้เช็ดกูแค่ต้องการหนัง มึงมานี่มึงมานี่กูไม่ไหวแล้ว มึงเจอสามเขากู มึงจะได้รู้สึกไอ้ชิบหายไอ้เล็บยาวมึงเยอะนักใช่ไหม ได้ได้มึงเยอะนักใช่ไหม กูจะเอาสามเขากูกระทืบมึงให้หมดทุกตัวเลยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวได้เผาช่วยกูด้วยอ้า อ้า หลังจากนั้นชายผู้นี้ก็ได้มุ่งหน้าไกลแสนไกล และก็ได้กลับมาณจุดบ้านตัวเองผลปรากฏว่าตอนนี้เจ้าเทอริซิโนซอรัส มันได้ทำการ มันได้ทำการ กำลังจะฆ่านกของเราตายเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมมึงเจอมึงเจอนี่ มาทีเนี้ยมึงมาดิพาราซอเจ๊จอยไม่เจ๊จอยหลบไป เอาดิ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 มาดิ อืมอืมอืมมาดิมาดิ มา กูจะกระทืบมึงให้ ตายทั้งแมปเลยเฮ้ย เฮ้ย เย้ย กูแค้น โอ้ เอ้ของผมอยู่ไหนวะ ฮะ เมื่อกี้เหมือนเราจะตายแถวๆนี้นี่ ใช่ปะ โอเคเจอแล้ว โอ้โห เออ part นี้นอกจากสามเขา ตายหมดเลย ไว้เจอกันใหม่นะทุกคนกูไม่อยากทำอะไรแล้วใน part นี้